ไชโยน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้น โอ้ย ยี่ห้อนี่นี่ ที่หนึ่ง บอกไว้ก่อนว่าที่หนึ่งค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้มากิน ลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นมึงนะพุ่นนะโอ้ยติดหนึบดีดีลูกชิ้นนะคะ เป็นน้ำจิ้มของอ่าน้ำจิ้มลูกชิ้นของไชโยน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ อืม อืม ผัก น้ำจิ้มลูกชิ้นไชโยเนี่ย เป็นน้ำจิ้มสูตรโบราณนะคะ เป็นสูตรโบราณสูตรมะขามเปียกค่ะ เป็นต้นตำรับของเขา ต้นตำรับของ น้ำจิ้มของยี่ห้อนี้เลยแบบแซ่บๆเลย และ ภายในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรามีโปรโมชั่นค่ะ ก็คือ ถ้าซื้อน้ำจิ้ม ไชโยสามขวดนะคะ แถมผักกรอบสองถุงจ้า ดีเนาะ แถมผักกรอบพร้อม ซื้อน้ำจิ้มสามขวดแถมผักกรอบถุงหนึ่ง เลิศอยู่ พอซื้ออ่ะอืม กินกับน้ำจิ้มลูกชิ้นก็แซ่บ น้ำจิ้มกินกับลูกชิ้นก็แซบน้ำจิ้มแล้วนะ กินกับอ่ำ ปลาหมึกย่างปลาหมึกแห้งนะ ที่หนึ่งเลย อันนี้ก็ซื้อมาไว้เป็นประจำเลยค่ะเนี่ยน้ำจิ้มเรานะมันแซบ มันข้นมันเหนียว หอมพริกป่น พริกหยวกปลูกเองนะจ๊ะหลังบ้านหลังข้างบ้าน สังเกตรสลูกชิ้นมันน้ำจิ้มมันสิแสบนะ เห็นไหม มันจะติดหนึบเลย ว่าแม่นว่าจิ้มแล้วนะ ว่าแม่นอาบน้ำ หาความติดความเหนียวกับว่ามีเป็นไปบ่ได้แบบนั้นนะ อร่อย นี่อ๋อย่อเรียบร้อย อืม อืม ยั่วแห้ง อืม อืม เข้ากันดีแห้ง ลูกชิ้นปิ้งนะจ้า คือพอสมัยแต่ก่อนเนี่ย คือลูกชิ้นนี่คือแบบแต่ก่อนอีกแล้วสัว สมัยตะกี้ฮอทดอกไม้ละบาท อันนี้ง่ายข้าวเนี่ย เสียบแม่ เราค่อยมาอันละสอง สองบาท เราค่อยมาอันละห้า เดี๋ยวนี้ห้าบาทมีบ่ รู้สิบละ อืม ปูอัดแต่ก่อนมันมีดอกค่ะ มันมีเงินเนาะสัว ซื้อไม่เดียว <laughs> ฉันจะบอกให้ฟังว่า ฉันซื้อฮอทดอกไม่เดียวเนาะมาแต่เลิกโรงเรียน บาทหนึ่ง เพราะฉันซื้อฮอทดอกไม่เดียวแมันบ่ ก็จิ้มจุ่มน้ำจิ้มแบบนี้แมันบ่ น้ำจิ้มแบบนี้จุ่มเข้าไปแล้วแมันบ่ ให้ได้หลายจังซี้นะ เพิ่นก็สิหยิบผักให้แม่นบ่ หยิบผักให้ก็ขอเพิ่นแหน่ขอขอจักหน่อยแหน่ผักน่ะบักแตงน่ะจั่งซี้นะ อ้อ มาละสู บาดนี้ ใส่ถุง เลี่ยอมหูดอยู่กินก็แบบแดงเข้าไป อย่าไม่หมดกัดเธอได้หน่อย อืม กินเข้าไป อืม แซ่บหลาย สมัยเลิกเรียน ตอนเรียนประถมอะ คือมันคักมันแน่ค่ะ อืม ฮอทดอก อันแดงๆค่ะนะ น้อยๆค่ะ เพิ่นปิ้งก็บ่ได้ปิ้งดีคักดอก ปิ้งแบบ พอผ่านไฟนี่ล่ะ อืม ฉันเราคืออยากหัว อืม พอซื้อติดบ้านไว้อยู่นี่ เหมือนยามเราอยาก ดึกดึกดื่นดื่น มีลูกชิ้นมีนี่แก้ขัดได้เลย เนี่ยทำไง เดี๋ยวมันมันเสียเดี๋ยวอะ แบบนี้ แล้วก็กิน แล้วก็ <laughs> ฉันอยากหัวเธอเคยเป็นบ่ แบบนี้เลยฉันสิสาธิตสู่เบิ่งเด้อ น้ำจิ้มนี่มันสิอยู่ในถุงเนาะแล้วก็ อืม อืม แบบนี้ อีหลี ย่านมันกับ เฮ้ยอยากอยู่ฮอทดอกสมัยตะกี้ คือมาแซ่บคักแซ่บแน่แท้ฮอทดอกบ่ได้ซื้อฮอทดอกมาไว้มื้อนี้ ฉันว่าฉันจะโอ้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  แบบเรื่องสมัยแต่ก่อนเนาะ กับอันน่ะ อืม ไอติมหมุน ไม้ละบาท ผักแพรว ฉันมักฮอทดอก เพราะว่าหยัง มันคือส่งได้หลายเด้ อันอื่นน่ะ มันได้สามอันอันน้อยๆนะ กินคำละอันแล้วก็หมด แต่ฮอทดอกนี่ก็ของแซ่บที่หนึ่งอยู่เด้ น้ำจิ้มเราเลิศเด้อที่หนึ่งเลยล่ะ ดัวแห้ง แซ่บไม่ต้องไปยืนกิน นั่งกินก็ได้ อืม แซ่บค่ะอืม น่ะ ความเผ็ดพอดีนะคะ รสชาติก็ กลมกล่อมดี อร่อย อร่อยเลยล่ะ เพียแล้วนี่ปลาอืม กับอีกอย่างหนึ่ง ยืนกินอยู่นั่นล่ะ เจียง เอาเยี่ยงสันสูสมัยประถมอุ้ย ไม่ได้คิดหรอกว่าผู้ใดสิมากินน้ำฉันเลย มันก็เป็นแบบ เออ ใส่ได้อะไรอย่างสินะ อืม อืมอืม เข้ากันดีเด้อลองเด้อก็พริกหยวก มันก็แสบค่ะ พริกหยวกจนเก็บมาใหม่ๆ อืม นี่นะคะน้ำจิ้มชัยโยน้ำจิ้มเนาะ ชัยโยน้ำจิ้มเนี่ย ถ้าซื้อสามขวดขึ้นไปนะคะสามขวดเราจะแถมผักกรอบให้เลยนะคะสองห่อ สามขวดเราจะแถมผักกรอบให้สองห่อนะจ๊ะคุ้มค่ามากเลยค่ะผักกรอบ มีเหมือนสุยางผักกรอบไม่มีอะไรสวยด้วยนะผักกรอบเนี่ยโอเคเลยเนี่ย กินบันนี้ซื้อน้ำจิ้มลูกชิ้นได้แถมผัดผักกรอบพ่อซื้อไตวาได้จ้า อืม ยังไงก็ฝากด้วยนะคะน้ำจิ้มชัยโยค่ะ ของแซบอร่อยผ่านเลยค่ะ ถ้ามีลูกชิ้นหรือว่าจะเป็นอะไรที่แบบจิ้มแบบ ใช้ได้อันนี้ได้ได้หมดค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ